ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สอง กับ ห้า ฟัน สอง เจาะ สอง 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 หก สอง แปด ห้า สอง ห้า หก และ ห้า เจ็ด ตัวเน้น สอง หนึ่ง ชุด สาม ตัว ห้า สอง หนึ่ง และ ศูนย์ ห้า สาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ